สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อีสานพาลุยพาเลาะ มาหาเลาะหยอดข้าวหนูอีกแล้วจ้าพี่น้อง
หนูขอนมาอยู่ปล่อยอยู่ เคยเห็นบ่
เห็น
เป็นไม้แห้งนี่ ต้องกวนให้แปนก่อน มันเหยียบดังโพด เบิ่งขี้หนูแม่ โอ้ แต่ละหม่อง ขี้ยายตัวขีดหนึ่ง แรงนี่ละ สิเปลี่ยนยังไง หมุนไปหมุนมาเจอฮังต่อเห็นไหม เรื่องอะไรแบบนี้ มันยากอะไรเนี่ย ตัดออกเลย
นี่ก็สิเป็นข้าวที่เฮาหมัก เฮาผสมมาไว้ถ้าหยอดหนูเด้อจ้าพี่น้อง กลิ่นหอมหอมจ้าพี่น้อง พอเฮาถางทางเสร็จแล้ว เฮาก็นำหาหม่องหยอดข้าวเด้อจ้า ป่าก็รกรกจ้าพี่น้อง เป็นตาหนูอยู่คัก เราก็ถางทางหยอดข้าวหนูต่อจ้า แต่ว่ามื้อนี้แดดร้อนร้อนจ้า ร้อนคักอีหลี จนสิเป็นลม
ใช่แล้วผลมันก็แม่นบ้านอื่นบ่เหลือแล้ว
ถางทางหยอดหนูจ้าพี่น้อง
เฮ็ดพอย่างซื่อ บ่แปลนดอก เดี๋ยวมันตื่น
จ้าพี่น้อง เราก็หยอดแบบนี้ไปเรื่อยๆเด้อจ้า หยอดหม้องที่เราหมายไว้เด้อจ้า หม้องที่เราถางไว้เรียบร้อยแล้ว
มันบินมา เห็นบ่
เห็น
แหวกทางหลัง
เราสางเสร็จแล้วเราก็นำไปหยอดหม้องเราสางไว้เด้อจ้า จ้า เราก็หยอดกองสุดท้ายแล้วเด้อจ้า ตอนแลงเรามาลุ้นกันจ้าว่าสิได้บ่ จ้าพี่น้อง เราก็มาถึงยามค่ำยามแลงแล้วเนาะจ้า กำลังสิย่างยิงรอบแรกจ้า ได้แล้วจ้าพี่น้องแต้มหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่เดะจ้าพี่น้อง รอลุ้นแต้มที่สองจ้า จ้าพี่น้อง เราก็ยิงรอบสุดท้ายแล้วเด้อจ้า แต่ว่าเราเข้าใกล้คนยิงบ่ได้เด้อจ้า เพราะว่าเดี๋ยวหนูมันสิตื่น แสงไฟมันหลายโพด เดี๋ยวหนูสิเห็น ลุ้นกันจ้า รอบสุดท้าย
วัยรุ่น
สำหรับคืนนี้ได้สองโตจ้า ย่างห้ารอบได้สองโต
เดี๋ยวสิมาหาสองโตอยู่ ยิงตายทางใดบุ
รอบเช้าสิมาหาใหม่จ้า ยิงแล้วหาบ่เห็น <laughs> จ้าพี่น้อง เราก็ได้เวลามาหาหนูยามเช้าแล้วเด้อจ้า แต่ว่าพ้อแต่ขี้มันจ้า คือสิหาบ่เห็นดอก เพราะว่าป่ารกคัก เบิ่งขี้จ้าพี่น้อง มีแต่ก้อนใหญ่ใหญ่ พี่น้องคิดว่าหนูมันสิตัวใหญ่ปานใดจ้า เบิ่งขี้มันโลด ป่าก็รกคักจ้า มองทางใดก็บ่เห็นทางสิออกเลย มันเป็นป่ายูคาจ้า แล้วหญ้ามันเกิดขึ้นหลาย หนูเลยชอบอยู่แบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามอีสานพาลุยพาเลาะแหน่เด้อค่ะ